วันนี้มีตารางงานช่วงเช้าเรียนวิชาเฉพาะ พอตอนเที่ยงกับตอนบ่ายจะไปคุยเล่นกับเจ้าแม่สายหมกมุ่น ไม่สิ คือไปพูดคุยสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน เพิ่มมิตรภาพเครือข่ายสังคม เป็นวันที่หลากหลายจริงๆ ทุกวันมีอะไรให้ตั้งตารอ เมื่อวานมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาหาสวีอิงอิงด้วย แล้วเธอก็ร้องไห้ใหญ่ในหอพัก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นกัน เหมือนว่าคนรวยที่คอยเลี้ยงดูสวีอิงอิงจะเกิดเรื่องขึ้นแล้ว เจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยมาหาเธอเพื่อสอบถามสถานการณ์ จะไม่ใช่ว่ากวาดเงินหนีไปหรอกนะ ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี คนรวยล้มละลายก็มีให้เห็นตั้งเยอะ เสียไม่อยู่แล้วก็หาคนใหม่สิ อย่าไปผูกคอตายกับต้นไม้คดๆต้นเดียวเลย สวีอิงอิง แล้วก็ โอเซียงหลงงั้นเหรอ หรือว่าคนที่เป็นเสี่ยของสวีอิงอิงก็คือเจ้าอิงจิน ถึงได้มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปหาเธอเมื่อวาน ด้วยความโหดเหี้ยมของโอเซียงหลง ถ้าไม่มีใครช่วยสวีอิงอิงต้องตายแน่ ถึงเธอจะเป็นผู้หญิงหัวทอง แต่ก็ไม่ถึงขั้นต้องตาย โถ่เว้ย โอเซียงหลงจับตัวสวีอิงอิงไว้ที่มหาลัยซงไห่ ต้องรีบแจ้งสมาชิกทีมอื่น พวกเขาเข้าไปในโรงรถแล้ว ฉันจะตามไปดูก่อน หยวนซีเทียนจุน อย่าใจร้อน สกิลเดินราตรีเริ่มทำงาน มีทั้งรองเท้าแดงกับสกิลเดินราตรี ถึงจะสู้โอเซียงหลงไม่ได้ แต่หนีได้แน่นอน ความเสี่ยงนี้คุ้มที่จะลอง ไอ้พวกสมองเพี้ยนแบบโอเซียงหลงจัดการให้จบไวๆได้ก็จะสงบไว ฉันไม่รู้ว่าของที่คุณต้องการมาอยู่ที่ไหน ฉันคบกับเจ้าอิงจินก็แค่เพราะเรื่องเงิน เขาให้เดือนละ20,000ฉันก็เลยเป็นแฟนกับเขา อย่าบอกฉันว่าไม่รู้ อย่าบอกว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลย ฉันจะให้โอกาสเธอครั้งสุดท้าย เจ้าอิงจินเคยบอกข้อมูลเกี่ยวกับถ้วยศักดิ์สิทธิ์กับรายชื่อให้เธอรู้บ้างไหม ฉันไม่รู้จริงๆว่าเรื่องที่คุณพูดคืออะไร ขอร้องล่ะ ให้โอกาสแล้วก็ยังไม่ใช้ ให้โอกาสแล้วก็ยังไม่มีประโยชน์ เอ๊ะ ไม่มีประโยชน์ เธอนี่มันไม่มีประโยชน์จริงๆ ถ้าช่วยอะไรไม่ได้ก็เชิญไปให้พ้นซะ ใคร ใครอยู่ตรงนั้นออกมาซะ เฮ้ย ฉันรู้ตำแหน่งแกแล้ว ก็